ดึงครับดึงนะครับดึงนะครับ ดึงครับ เดี๋ยวปล่อยไปยาวๆนะครับ ลืมปิดเบรกครับลืมปิดเบรก อย่าเข้าป่าอย่าเข้าป่าอย่าอ่าน มา โอ้ปลาคอครับปลาคอปลาคอ บ่แม่นไอโดนะครับขอใหญ่ครับ ขอใหญ่ครับน้องครับ ขอใหญ่ครับ ไอ้ ตำแขน นะครับ นึกว่าปลาปลาโดครับ นึกว่าปลาชะโดนะครับ แต่บอกว่าแม่ครับ รอดแล้วครับ